คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบหรือทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะ วันนี้ก็เราจะมาเล่นเกม Lucky Neko กันนะครับ หรือว่าแมวนำโชค ดูซิว่าวันเนี้ยงบ 300 ของเราเนี่ย มันจะนำโชคเราจริงหรือเปล่า เรามาดูกันกับ คนงบน้อยเลยผมมาเล่นเนี่ย โชว์เลย เล่นเพื่อความบันเทิงนะครับ ดูสนุกสนุกเนาะ ก็ไม่ได้แนะนำส่งเสริมให้ไปเล่นหรือทำตามนะครับ ผมเล่น อย่าโลภครับ อย่าโลภ เล่นน้อยๆพอ เขามีมาให้แล้ว เราเล่นนี่พอ อ่ะ 6 บาทพอ หรือ8ดี 6 บาทพอแล้ว ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ แล้วค่อยเพิ่มทีละนิดทีละนิด โอเคไป หมายแรกเลยครับ ยังเงียบอยู่ ผมรู้สึกว่ากดเองนี่แม่งไม่ไหวเลยว่ะ มันต้องออโต้ว่ะ ต้องออโต้ว่ะ เรามาดูกันนะครับว่าจะหมู่หรือจะจ่าครับวันนี้ แม่งแปลกๆ แปลก มาแล้วทีละนิดทีละนิด ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เราดูกันยาวๆครับ โอ้โห แปลกนะ แปลกๆนะ แปลกๆนะ โอ้โห มันต้องได้บ้างดี โอ้โห มันก็เกินไป มันก็เกินไปบางทีอ่ะ คุณก็ทำร้ายผมเกินไปครับ นะ แมวคุณแมว แมวนำโชค ไหนบอกนำโชคไง ใครที่สนใจอยากเล่นนะครับ ก็หามาเล่นได้เนาะ ไม่ยากเนาะ แต่ว่าใครที่ ไม่อยากเล่นก็ดูผมเอาครับ สนุกสนุก เป็นพิธี มาดูกันว่าเราจะบวกหรือเราจะลบนะวันเนี้ย เอาคืนทุนก่อนตอนเนี้ย เงียบเหลือเกิน เบาเหลือเกิน เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆจนจะหมดแล้ว ดวงดีจริงๆหมดครับ ออโต้หมดกดเองก็ได้วะไป ออโต้ไปอีกครับ ไป ยาวๆปล่อยยาวๆแล้ว มันต้องได้บ้างแหละวะ คนบ้าอะไรมันจะเสียตลอด นี่มันต้องมีได้มาก ได้มากได้น้อยว่ากันไป ลุ้นกันต่อครับ สู้กันใหม่ มาไป นิดนิดหน่อยหน่อยก็เอา โอ้หยุดไวอ่ะไม่ต่อเลยอ่ะ ไม่ต่อให้ผมหน่อยอ่ะ ต่อให้ผมหน่อยนิดนึงนิดนึงอ่ะ นิดนิดหน่อยหน่อย scatter ไม่ค่อยเข้าเลยเนาะ เข้ายากจริงๆ ดูกันยาวๆครับ งานนี้ โม่เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่อันนี้ได้อยู่มันต้องแบบนี้ดิครับ มันต้องมีแบบนี้บ้าง ให้ผมได้ชื่นใจหน่อย มันต้องแบบนี้บ้าง โอ้โหแหม เงียบเลย ทักขึ้นมา ก็เงียบอีก ซูชิ เค เจมา วายมา ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร โอ้โห เงียบ เงียบจริงๆ มาหน่อยเอาให้ชื่นใจหน่อยเว้ย เอาแบบมาให้ดีใจหน่อยดิ ยังไม่แตกแล้วยังไม่โดนนะ มันยังไม่โดนเนี่ยไม่ได้ยังไม่โดนอ่ะ เดี๋ยวผมจะปรับเรทเลย ผมสู้เลยอ่ะ สู้แม่งเลย โอ้โหมาไม้แรก ก็แย่เลย ต้องแบบนี้ดิวะ ต้องแบบ มันต้องแบบนี้ดิวะ มาให้แบบให้ได้เล่นหน่อย สนุกสนุก ที่เงียบๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เครียดครับ แม่ง หนึ่ง มันต้องแบบนี้ดิวะ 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 ไม่ scatter มาแล้วครับ เอาละ อาจจะเป็นทีเดียวแล้วผมได้กำไรเลยก็ได้ เอา เฮ้ย มันต้อง4ป่าวะ ฮะ ต้อง4ดิ โอ้ กู เหวอ เหวอไปแล้ว เหวอไปแล้ว ไม่เป็นไร สู้กันต่อครับ มา ขออีกอันนึง ขออีกอันนึง อ๋อหออีกอันนึง อีกอันนึงได้ไหมล่ะ ได้หูเลย อีกอันนึงได้ไหมล่ะ เอาเลยอีกแล้ว <laughs> ไม่มี มันไม่เข้าข้างผมอะครับ โอ้โห น้ำตาจะไหล ไม่เป็นไร มาตรงนี้ก็ได้ โอ้โห มาว่ะ วันนี้ผมมาว่ะ จำไว้นะครับ เล่นให้ได้กำไรพอ อย่าไปโลภเยอะ แล้วก็เอาตังค์ไปใช้ซะ แต่ว่ามันจะได้หรือเปล่าดิ มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ การลงทุนมีความเสี่ยงครับ คนลงทุนต้องพร้อมที่จะเสียมันนะ เงินที่จะเอามาเล่นนะ เอาน้องหยุดหมุนแล้ว เอาไป นิดหน่อยหน่อยมา นิดนิดหน่อยหน่อย เจมา เจมา เอาละ เงียบ ไม่เบิ้ลเลยอ่ะ มันไม่เบิ้ลอ่ะ มันไม่เบิ้ลให้ผมอ่ะ เบิ้ลให้ผมหน่อยไม่ได้หรอ มา ผมขอ600อ่ะ ผมตั้งไว้นะ ผมขอแค่600ผมไม่โลภ ผมได้เท่าตัวผมพอแล้ว จริง เอาตังค์ไปกินขนมดีกว่า สวย ถือว่ามาสวย แม่ใน scatter สักตายคุณผู้ชมได้ดูอ่ะ แต่มันไม่มา แม่ ไป ขำขำ ขำขำ ขำขำไป แหมถ้าว่าพันนิ่งนานๆเนี่ยผมใจคอไม่ดีเลย <laughs> แม่งเอ้ย อย่านิ่งนานเลยครับ มีอะไรมาให้แบบ ให้มันกระชุ่มกระชวยหัวใจหน่อยดิ ตึมๆมาหน่อยดิ ตึมๆอ่ะแบบบึ้มบั้มซัมเบ้อ่ะเออ เงียบเงียบจริงเงียบจริงๆ เงียบจริงอะไรจริง โอเคมาอีก50ดูซิเราจะได้ไหม อ่ะ มันก็ยังไม่ได้มันยังไม่ถึงเราก็หัวต่อไปเรื่อยๆ ผมไปเรื่อยๆถ้าเขาจะให้เดี๋ยวเขาก็ให้ ถ้าดวงเรามันจะมาเนาะ ซูชิเกือบโดนซูชิซูชิได้เยอะนะผมรู้สึกอะ เงียบอีกแล้วว่า อย่างเงียบบ่อยดีครับอ้าวได้อยู่ได้อยู่แต่ก็ ไม่คอมโบเลยอะไม่คอมโบอะ มันไม่คอมโบอะ อ่ะคูณ2ไป2 บาทไปสวย โอ้โหคูณ4เสียดาย เสียดายอ่ะ มา2 บาทไป1 บาทไปอ๋อ3 บาทอ๋อ มา มันต้องมีแล้ววะมันต้องได้แล้ววะ เอาแล้ววะเอาแล้ววะ เออ เอาดิ อีกนิดนึงไปเรื่อยๆนิดนึงอีกนิดนึงเออเออ แล้วก็นิ่ง ปกติเขาเล่นกันเนี่ย scatter ต้องมาแล้วนะแสดงว่าดวงผมนี่สุดๆจริงๆนะวันนี้ ต้องไปทำบุญบ้างแล้วมั้งอีกอันนึงมันต้องมาแล้ว ต้อง มันต้องเข้าแล้วโอ้โหเลยไปนิดนึง มาแล้วครับคุณผู้ชม อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวเงียบ แต่ก็ได้ครับมาแล้วครับ เอาละครับ เอาละเอาละเอาละ มันจะแจกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เอาละมันจะแจกหรือเปล่า เอาละ ดูกันยาวๆครับ ดูไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเป็นโบนัสสำคัญเลยนะของสล็อต ถ้าได้มานี่ โห ถือว่ายังไงก็ได้กำไรครับ จริงๆ แสดงว่าดวงผมยังมีนะ ทุกคนอย่าเพิ่งท้อครับ เห็นไหม เกมมันก็อย่างนี้นะครับ สนุกสนุกครับ ได้ก็เป็นกำไร เสียก็เป็นบทเรียนไป เหลืออีก5ทีครับคูณ10แล้ว แต่ยังไม่ได้อะไรเลย มาหน่อยไหม คูณ10 คูณ16แล้ว มาหน่อยไหม โอ้โห มาหน่อยไหม มาหน่อย ให้ผมหน่อย ให้ผมหน่อยสักนิดนึง ขอพันได้ไหม ขอพันได้ไหม ขอ1,000โอเค 1,300ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ อิ่มแล้ว ผมอิ่มแล้ว อันนี้คือผมพอแล้วนะ สำหรับผมนะ มันคือผมได้กำไรแล้ว ผมโอเคแล้ว วันเนี้ย คิดดูครับ มีที่ไหนอ่ะ ไปเล่น เอาแคนเซิลได้ปะ พอแล้ว พอแล้ว ผมพอเลย งบ300ครับ ทุนแค่300นะ แต่กำไรมา โห หลายเท่าตัวเลยนะ 2,300 เนี่ย ไปใช้ได้หลายวันเลยนะครับ ก็ ผมว่าผมจบเท่านี้ดีกว่า วันนี้ก็ มาเล่นให้ดูเป็นสนุกสนุกครับ ก็อย่างว่าทุนน้อยก็มีโอกาสได้ครับ ไม่จำเป็นว่าคุณทุนน้อยแล้วคุณจะ ได้น้อย มันไม่เกี่ยวเลยครับ มันอยู่ที่ดวงด้วยครับ มันอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนด้วย มันไม่เหมือนกันเนาะ โอเคว่าวันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ขอตังค์ไปใช้ก่อนครับ โอเคครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่สนใจเล่นเกมนี้เนาะ ก็ไปหาเล่นกันได้ครับ หาไม่ยาก ลองดู ทั่วไปอ่ะ ในเว็บลอง search ดูครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ บ๊ายบายครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับ